สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูพิมพ์ปวีพ่วงพีหรือครูส้มกันอีกครั้งนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องระบบสุริยะ เรามาต่อกันที่ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูนกันเลยนะคะ ดาวพฤหัสบดีหรือที่เราเรียกว่าดาวยักษ์ เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่ห้า และมีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ โดยมีเนื้อสารมากที่สุด และมีความหนาแน่นน้อย เพราะเป็นดาวเคราะห์แก๊ส ดาวพฤหัสบดีมีวงแหวนเช่นเดียวกับดาวเสาร์ แต่มีความเลือนลางและมีขนาดเล็กกว่ามาก ดาวพฤหัสบดีมีอัตราการหมุนรอบตัวเองเร็วที่สุดในระบบสุริยะ และจากการสำรวจของยาน Voyager หนึ่ง และ สอง ของประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าบนดาวพฤหัสบดีมีจุดแดงขนาดใหญ่ที่เป็นวงอยู่ทางด้านซีกใต้ของดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นกลุ่มแก๊สร้อนหมุนวนด้วยความเร็วสูง ข้อมูลพื้นฐานของดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีมีเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสี่หนึ่ง ล้านกิโลเมตร โคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใช้เวลา สิบเอ็ดจุดแปดหก ปี หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา เก้าจุดเก้าสอง ชั่วโมง มีอุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยประมาณ ลบหนึ่งร้อยสี่สิบแปด องศาเซลเซียส มีดวงจันทร์บริวารทั้งหมด หกสิบเก้า ดวง เมื่อปี พศ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม กาลิเลโอได้ค้นพบดวงจันทร์บริวารของดาวพฤหัสบดีที่มีขนาดใหญ่ สี่ ดวง ได้แก่ ไอโอ ยูโรปา แกนีมีด และคาลิสโต เราเรียกรวมกันว่าดวงจันทร์กาลิเลียนค่ะ มาต่อกันที่ดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่หก และมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สองรองมาจากดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์เป็นดาวที่มีความหนาแน่นน้อยมาก ซึ่งมีความหนาแน่นเพียง ศูนย์จุดเจ็ด กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร จากการสำรวจของยาน Voyager หนึ่ง และ สอง พบว่า ดาวเสาร์มีวงแหวนเจ็ดชั้นใหญ่ๆ และมีวงแหวนเล็กซ้อนกันอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของดาวเสาร์ วงแหวนนั้นคืออนุภาคน้ำแข็งและก้อนหินที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งค่ะ ข้อมูลพื้นฐานของดาวเสาร์ ดาวเสาร์มีเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านกิโลเมตร โคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใช้เวลา ยี่สิบเก้าจุดสี่เจ็ด วัน หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา สิบจุดหกหก ชั่วโมง มีอุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยประมาณ ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียส มีดวงจันทร์บริวารทั้งหมด หกสิบสอง ดวงค่ะ ดาวยูเรนัส หรือดาวมฤตยู เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่เจ็ด มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สาม รองจากดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ มีขนาดเกือบครึ่งหนึ่งของดาวเสาร์ และมีขนาดใหญ่กว่าโลก ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ดวงแรกที่ค้นพบโดยอาศัยกล้องโทรทัศน์ ซึ่งถูกค้นพบเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ โดยวิลเลียม เฮอร์เชล จากการผ่านไปสำรวจของยานวอยเอเจอร์พบว่าดาวยูเรนัสมีวงแหวนบางๆ สิบ ชั้น บรรยากาศของดาวยูเรนัสประกอบไปด้วยแก๊สไฮโดรเจน ฮีเลียม มีเทน และอะเซทิลีน และเนื่องจากแก๊สมีเทนในชั้นบรรยากาศดูดซับแสงสีแดงเอาไว้ จึงทำให้เรามองเห็นดาวยูเรนัสมีสีเขียวค่ะ ข้อมูลพื้นฐานของดาวยูเรนัส ดาวยูเรนัสมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ย สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านกิโลเมตร โคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใช้เวลา แปดสิบ ปี หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา สิบเจ็ดจุดสองสี่ ชั่วโมง มีอุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยประมาณ ลบสองร้อยสิบหก องศาเซลเซียส มีดวงจันทร์บริวารทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ดวงค่ะ และมาถึงดาวเคราะห์ดวงสุดท้ายกันนะคะ นั่นก็คือดาวเนปจูน หรือดาวสมุทร หรือดาวเกต เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่แปด โจฮัน จีกาเล นักดาราศาสตร์ชาวเยอรมัน ได้ใช้กล้องโทรทัศน์ตรวจพบเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า หลังจากนั้นมีการค้นพบดวงจันทร์บริวารของดาวเนปจูน ชื่อไททันกับนีรีด และมีการค้นพบเพิ่มอีก ดาวเนปจูนจึงมีดวงจันทร์ที่ถูกค้นพบแล้ว สิบสาม ดวง และจากการสำรวจของยาน Voyager สอง พบว่า ดาวเนปจูนมีวงแหวน ห้า วง แต่เป็นวงแหวนที่มืดมาก จนไม่สามารถสังเกตได้จากโลก ดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์แก๊สประเภทเดียวกับดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์และดาวยูเรนัส ซึ่งประกอบด้วยแก๊สไฮโดรเจนและแก๊สฮีเลียมค่ะ ข้อมูลพื้นฐานของดาวเนปจูน ดาวเนปจูนมีเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ย สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านกิโลเมตร โคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใช้เวลา สิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง ชั่วโมง หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา ห้าสิบแปดจุดหกห้า วัน มีอุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยประมาณ ลบสองร้อยสิบสี่ องศาเซลเซียส มีดวงจันทร์บริวารทั้งหมด สิบสาม ดวงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เราศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับดาวเคราะห์ทั้งหมดกันไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ